ผมจะสู้เพื่อแม่ครับ
คนตัวเล็กๆใจมันยิ่งใหญ่เด็กตัวแค่ไหนอย่ามองเพียงสายตาตัวเท่ากระเป๋าแต่ใจเราเท่าฟ้าหมื่นพันปัญหาฝ่าไปไม่มีวันเกรงเดินเจอภูเขาอย่ามองมันว่าใหญ่ยากเย็นแค่ไหนอย่ามองเพียงสายตามันก็แค่ภูเขาใจเราเท่าฟ้าแต่คลุมปัญหาแก้ไปสู้ไปไม่กลัว สู้ให้แก่ความรักที่มีให้เรา แม่จะคอยยืนดูเราสู้ไม่ถอย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สู้เพื่อแม่
โอ้ รายการสู้เพื่อแม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับสนามสนามแห่งความรักก็ว่าได้นะครับน้องๆที่ชมอยู่รายการนะครับมีความรักคุณแม่อยากจะสู้เพื่อแม่นะครับแม่อยากจะได้อะไรแล้วเรามาสู้กับทางรายการของเรานะครับเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดเลยครับเรียนเก่งกีฬาดนตรีนะครับหรืออะไรก็ได้นะครับถ้าชนะรายการได้นะครับรางวัลที่แม่อยากได้ก็เอาไปเลยนะครับผมเรามีผู้ใหญ่ใจดีครับ สนับสนุนรายการของเรานะครับโทรศัพท์แบบเติมเงินแฮปปี้ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยู บี ซี จักรยาน แอล เอ น้ำมันพืชโอรีนไอศครีมวอลแพดเดิลป๊อปนะครับ กองเชียร์นะครับผู้ปกครองทุกคนที่จะมาสู้เพื่อแม่นะครับตอนนี้นะครับมาจากโรงเรียนอนุบาล Chatchalerm อยู่ที่ขนมทอดกรอบตราไก่ย่าง วันนี้ครับแม่เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเป็นหัวใจที่แบบว่าแม่เข้มแข็งมากแล้วก็มีความกล้าที่จะแสดงออกนะครับคนที่จะมาต่อสู้นะครับในรายการของเราสู้เพื่อแม่นะครับก็คือเด็กชายณฐนนท์ อัครภาพครับ มาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคร
สัวัสดีครับ
บ ชื่อเด็กชายณฐนนท์ อัครภาพนะครับชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
สตังค์
ทำไมชื่อน้องสตังค์ครับชื่อเล่นครับ เงินทองจะได้ไหลมาเทมาป่ะครับคุณพ่อทำงานอะไรครับ
รับจ้าง
คุณพ่อรับจ้างนะครับ แบกข้าวสารหรือเปล่าครับรับจ้างเนี่ย
เปล่า
รับจ้างอะไรก็บอกลุงธงชัดๆด้วยดิลุงธงอยากรู้รับจ้างอะไรครับ
อืมทำงานปูน
โอ้ทำงานปูนนะครับทำงานเกี่ยวกับปูน
ปูนตาช้าง
อ๋อ ตอนนี้สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับใส่เสื้อมาเป็นทีมเลยโอ้โห อะไรนะอะไรนะจอมกาเฟลเอาทุกคนรู้ไหมครับนี่ตัวอะไรครับ คุณแม่นะครับเล่าให้ให้ลุงธงฟังว่า น้องสตังค์นี่มีความสามารถหลายอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการอ่านหนังสือ เห็นบอกอ่านหนังสือเก่งมาก อ่ะเดี๋ยวทดสอบกันหน่อยนี่เลยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่เด็กอายุห้าขวบจะอ่านหนังสือออกนะครับมันไม่มีในแบบเรียนเลยนะครับบางทีสำนวนของคนที่เป็นนักข่าวก็เขียนแปลกๆนะครับผมอ้าว ลองอ่านนะครับ
สาวถูกแจ็คพอต รับโดนต้ม เสียเงินไปสองหมื่น
โอ้โห สุดยอดเลยเดี๋ยวหายากๆอ่าอ่าอ่านี่อ่านี่ฮะ
นางแบบจีนา ตัวการสวิงกิ้ง
ในใจผมนี่ยังห่วงคำว่าสวิงกิ้งจะเป็นสวิงกึ้งหรือเปล่านะครับ เก่งมากเลยนะครับผมแหมสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกนิดนึงหาอีกนิดนึงเดี๋ยวลุงธงหายากๆหน่อยโอ้โหอันนี้ ผมว่ายากมากนะครับ ถ้าอ่านอันนี้ได้นะลุงธงให้เลยชอบไหมครับ ออชอบเอาถือไว้ถือไว้ก่อนนะยังไม่ให้นะต้องอ่านให้ออกก่อนนะ <laughs> ถ้าอ่านผิดลุงธงเอาคืนเลยนะเอาแล้ว
พระบรม สารีริกธาตุ
โอ้โห พระบรมสารีริกธาตุนะครับไม่มีธาตุนะครับแต่ก็เอาละถือว่ายากมากนะครับลุงธงให้ไปเลยโอ้ เป็นเด็กอารมณ์ดีมากเลยใช่ไหมครับคุณพ่อครับ
อารมณ์ดีครับ
ชอบพูดชอบคุยชอบมีคำถามแปลกๆก็มาถามคุณพ่อคุณพ่อบอกเวียนหัวเลยลองถามลุงธงดูลุงธงนี่เซียนเลยจะบอกให้ถามมาเลยอ้าว
กระเทยไม่ชอบดื่มอะไร
กระเทย ไม่ชอบดื่มอะไรลุงพันธุ์ช่วยกันคิดหน่อยเร็ว
อะไรนะครับ
น้อง Satang ถามว่ากระเทยไม่ชอบดื่มอะไร
ไม่ชอบดื่ม
ไม่ชอบดื่มเหล้า
ไม่ใช่
น้ำส้มน้ำส้มเพราะมันเปรี้ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยอม
น้ำปลาเพราะมันเค็ม
ไม่ใช่
ยอมยอมยอม
กระทิงแดง
กระเทยไม่ชอบดื่มกระทิงแดงเพราะอะไรครับ
กลัวเป็นลูกผู้ชายตัวจริง
พี่น้องกระเทยนะครับอย่าดื่มกระทิงแดงนะครับเพราะท่านจะกลายเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะครับ
แม่
คิดได้ยังไงเนี่ยคิดยังมีอีก
ยังไม่อีกยังอีก
โอ้โห
เอายังมีอีกเอาพี่พันธุ์ช่วยหน่อยนะเพื่อนหน่อยอ่ะเริ่มเริ่มเลยถามเลย
อ่ะ โอ้ได้เลย
เออ
ยอม
จัง
ยัง
จังหวัดอะไรแม่เป็นนักมวย
จังหวัด พะเยา
ไม่ใช่
โอ้โห
จังหวัดอะไรที่แม่เป็นนักมวยเดี๋ยวนะขอเวลาหน่อยนะโอ้มึนตึบเลย จังหวัดอะไรที่แม่เป็นนักมวยเวลาคิดหน่อย
นี่รู้แล้วลุงธง
จังหวัดอะไรครับ
ต้องเกี่ยวคำว่าแม่แม่ห้องสอน
ไม่ใช่
ยอมเหอะ
อ่ะ
อ่ะจังหวัดอะไรที่แม่เป็นนักมวยยอม
ยอม
มุกดาหาร
เป็นยังไงอะลูก
ยังไงอ่ะ
ก็มันมารดาฮุกอะ
โอ้
มุกดาหารมารดาฮุก
มารดาฮุกโอ้ย ลุงทอง ลุงทองอยู่ไหน
ลุงทองไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
นี่
ถึงกลิ่นถึงรสอาหารทุกครัวทุกบ้านเลือกใช้โอลีน รู้จริงรู้ใจเรื่องอะไหล่และบริการถ้าเป็นจักรยานต้อง แอล เอ Bicycle Shop ใกล้ที่ไหนปั่นไปเลย ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอน
ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซองอร่อยยั่วปากหอมยั่วใจท่านผู้ชมทางบ้านครับเขียนที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนนะครับติดลงบนซองเปล่าขนมทอดกรอบตราไก่ย่างทุกขนาดทุกรสชาตินะครับพร้อมทั้งเขียนความรู้สึกประทับใจที่ลูกมีต่อคุณแม่นะครับส่งมาที่ตู้ปนสองสะพานใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สู้เพื่อแม่จับชิ้นส่วนขึ้นมาผู้โชคดีนะครับรับไปเลยครับ ห้าพัน บาทสำหรับร้านค้านะครับก็เขียนที่อยู่ลงบนคูปองให้ชัดเจนนะครับทุกวันศุกร์เฉพาะร้านค้านะครับจับชิ้นส่วนขึ้นมานะครับเป็นร้านใดก็รับไปเลยครับ ห้าพัน บาทนะครับก็รีบๆส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราเริ่มจับแจกแล้วครับ
ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มในซองอร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
ลุงทองไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
นี่
ไม่เอาแล้ว
เรามีเรามีคำถาม
คุณสู้ได้เปล่า
อ่าได้เลยนะแล้วเดี๋ยวลุงถามข้อหนึ่งนะ
แก้แค้นก่อน พระ พระอะไรไม่มรณภาพ
เออ
พระอะไรไม่มรณภาพ
ยอม
พระที่ไม่มรณภาพก็คือพงาบพงาบเออ
เป็ดอะไรทำสวนเป็น
โอ
เป็ดอะไรทำสวนเป็นเป็น
้ ผมรู้แล้ว เป็ดพะโล้
ไม่ใช
เป็ด่ เป็ดย่างไฟแดง
ไม่ใช
เป็ดเป็ดอะไรทำสวนเป็น
่
แสดงว่าต้องมี
เป็ดโอ้ยอมเหอะพันลุงพันยอมเหอะยอมยอม
อ่ายอมยอมยอม
เคยอ่านในหนังสือ
เหรอ เฉลยยังยอมแล้ว
เฉลยแล้ว
เป็ดอะไรทำสวนเป็น
เป็ดปากกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง ยังไงอ่ะ
ก็มันปากกิ่งอ่ะ
ปักกิ่งไง
โอ้ย ตาย ม้าอะไรบินได้ ม้า ม้าอะไรบินได้ ม้านกม้าบินม้าหาวไม่ใช่โอ้นี่คำถามคำถามกินบ้านกินเมืองกันเลยนะครับในตอนนี้เครียดกันมากนะครับ
ผ่าน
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 ไม่ยอมนะผ่าน
ม้าที่บินได้ก็คือม้าแรงโป
เอ้ย ใช่เปล่าใช่เปล่าแมลงปอ
มีแก้แค้นไหมอ่าว่ามามีจะไม่ถามลุงธงบ้างไหม
กาอะไรเร็ว
กาแป๊บเดียวฟึบฟึบฟึบ
ไม่ใช่กระดึบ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 
โอ้คุณตำรวจครับมีเด็กหลงมาครับ มีเด็กหลงใส่เสื้อกาฟิลมารับกลับบ้านไปเถอะครับผมไม่ไหวแล้วครับโอ้สุดยอดจริงๆเลยชอบอ่านหนังสือชอบทายปัญหาอย่างนี้กับคุณพ่อตลอดเวลานะครับแล้วคุณพ่อทำไมไม่เอาไปปล่อยล่ะครับ <laughs> ก็เป็นครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับผมโอ้ร้องเพลงเป็นไหมร้องเพลงเป็นไหม
น่ารักมากครับ
เป
เออ็
น
ร้องเพลงคาราโอเกะได้ป่ะ
ได้
โอ้ร้องเพลงคาราโอเกะได้ด้วยนะครับเอางี้ ชอบร้องเพลงอะไรมากที่สุดถ้าร้องได้ลุงธงมีรางวัลอ่ามีมี
มีอีกแล้วเหรอครับลุงธง โอ้โห
นี่ นี่
ว้า
พยายามแจกหลายคนแล้วเขาเอามาคืนทุกคนเลย
ทำไมครับมีตั้งหลายชิ้นนะเนี่ย
ไอ้เลโก้เนี่ยไอ้ตัวต่อเนี่ยชอบร้องเพลงอะไรมากที่สุดครับ
ติดรอวิชาลืม
โอ้
ติดรอวิชาลืมแอร์สุชาวดีใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่น้องสตังค์บอกใช่ใช่แทนแทน
อ๋อ ร้องได้แน่นะ อ้าวถ้าร้องได้เอาไมค์มาเลยลุงพันธุ์
มาแล้วครับ
เอาอย่างนี้นี่ลุงพลพูดให้
อ่า
ณโอกาสต่อจากนี้ไปครับบรรดาเป็นแฟนเพลงท่านที่เสร็จจากภารกิจการงานขอเชิญมาที่ลานวัดนะครับตอนนี้ แม่ขำกันใหญ่เลยแสดงว่ามีคนบ้านนอกแฝงตัวอยู่ในนี้นะครับผมเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักร้องคนใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวงการนะครับ เด็กชายณฐนนท์ อัครภาพ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าติดรอวิชาลืม
นั่นน่ะที่ของบิเตอร์
อ๋อ นี่คุณนี่เป็นแฟนกันคุณนี่เป็นแฟนกัน อ่าเริ่มเป็นแฟนกันแล้ว
วิธีลืมเขา จะเข้าโรงเรียนได้ไหน ถึงจะทำใจ ให้ลืมเขาได้นี่ ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิต
โอ้โห
สอนวิชารักจนฟังจิต แล้วก็ปิดเทอมทิ้งไป
โอ้โห
น้ำตาที่ไหลเกิดจากหัวใจที่เหงา รักเรียนชั่วคราวก็สอบผ่านได้โดยง่าย เมื่อเขาแปรเปลี่ยนฝึกเลี้ยงวิชาลืมไว้ พอถึงบทตัดเยื่อขาดย้ายหัวใจกลับไม่แข็งพอ
ยอดเสียงปรบมืออีกครั้งเลยครับ โอ้โห คุณแม่ครับคุณพ่อครับนี่อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่น้องเขาอ่านหนังสือเก่งก็ได้นะครับผม นะฮะ ไปฝึกร้องมาจากไหนครับคุณคุณแม่ครับ
เขากลับจากโรงเรียนเนี่ยสงสัยก็คือกลับบ้านมาแอบดูทีวีแล้วก็สงสัยจะดูเพลงลูกทุ่งก็กลับมาจากโรงเรียนท่าทางว่าจะดูทุกวันค่ะ
ถ้าเขาจะเอาดีทางร้องเพลงคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมครับ
สนับสนุน
สนับสนุนนะครับเอาไหมลูกโตขึ้นเป็นนักร้องแบบพี่เบิร์ดเลยเอาไหม เออแต่สายตานี่มองอันนี้ตลอดเลยใช่ไหมตอนนี้ <laughs> ลุงตรงสัญญาว่าจะให้ก็ต้องให้ครับเอาไปเลยเอาไปเลย โอ้ โอ้โห
ฝากคุณพ่อไว้ก่อนนะครับ
อ่าฝากคุณพ่อไว้ก่อนนะครับอ่านหนังสือก็เก่งนะครับร้องเพลงก็เก่งท่องสุขุนได้ยังครับเนี่ยอายุเท่านี้
แล้วแล้วแม่สอน
ถ้าท่องแม่ยี่สิบได้
<laughs> ให้นี่เลยเหรอ ได้ไหมลูกแม่ยี่สิบ
ใจดีให้แลกเงินเหลือแลกวัน วันเหลือแลกเงิน ใหม่แหวกแนวอีกแล้วจากแฮปปี้ ไอศครีมวอลแพดเดิลป๊อปล่าขุมทรัพย์พันปี ขนมทอดกรอบตราไก่ย่าง พร้อมน้ำจิ้มในซอง อร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
ได้ไหมลูกแม่ยี่สิบ
ได้
แม่โอ้โห
อุ้ย
คุณเอาจริงเปล่าเนี่ย
อ่ะ
แม่ยี่สิบได้ให้อุลตร้าแมนเลยเหรอ
ให้เลย
อ้าว
หายากด้วยตัวเนี้ย
ไหวไหมแม่ยี่สิบ
ไหว
แล้วก็มีครับแหมขนมาทั้งร้าน
อ่า โอ้โห เด็กเต็มที่เลยไหวไหม
ไหว
ไหวเหรอ
ไหวเขาบอกเขาไหวนะแม่ยี่สิบอ่ะ
แม่สิบไหมแม่สิบ
แม่สิบกับแม่ยี่สิบให้เลือกเอาแม่อะไร
แม่สิบ
อ่าแม่สิบแม่สิบ
ตอนนี้นะครับต้องการอยากให้น้องสตังค์ท่องแม่สุคูณแม่สิบนะครับท่องได้ไหมครับ
ได้
มีของให้เลือกถ้าท่องได้จะเอาอะไรนะครับมีรถไฟนะครับ
ครับอันนี้ครับ
แล้วก็มีอุลตร้าแมนนี่่หรือจะเป็นนิทานสามเล่ม
นี
เลือกเอาจะเอาไหนครับ โอ้ ตกลงเอารถไฟนะครับ สูตรคูณแม่สิบถ้าท่องได้เอารถไฟขบวนนี้ไปเลยนะครับนี่ขบวนนี้เป็นขบวนสู้เพื่อแม่นะครับผมเสียงปรบมือเป็นแรงใจหน่อย
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบ สิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบ
สิบ
สิบเก้าเก้าสิบสิบ สิบหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองหนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้โห รายการเราจะมีอะไรเหลือแจกอีกบ้างไหมเนี่ย
นอกจากรถไฟแล้วไม่มีอะไรครับนี่ครับ
มีอะไรครับ
ไก่ย่างครับ
มอบให้น้องเลยอ่าลุงพันธุ์อ้อมไปโน่นลุงพันธุ์อ้อมไปโน่นรับของต่อคุณพ่อคุณแม่เลย
โอ้โห อ่ารถไฟนะครับ
โอ้โห ปีนี้
ครับ
ตอนที่ลุงพันธุ์เอาของไปส่งคุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้น้องสตังค์ทำท่าอะไรครับท่าอะไรครับท่านี้
ดีใจ
อ๋อ
ท่าดีใจนะครับผมโอ้โหดีใจดีใจ
ฮึบ
เอ้ย
เหมือนนวดแป้งปาท่องโก๋ตอนเช้า
สวยสวยสวยโอ้โห
โอ้ย
คุณแม่ครับลูกชายคนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้บอกกับทางรายการว่าขอสู้เพื่อแม่ ทางรายการมีเกมอะไรมีอะไรเป็นด่านยากๆมาเลยสตังค์ขอสู้นะครับผมคุณแม่อยากได้อะไรครับ
อยากได้ home theater ค่ะ
น้องสตังค์ยืนยันกับคุณแม่นะครับว่าจะสู้เพื่อแม่
จะสู้เพื่อแม่
โอ้โห เราจะให้น้องสตังค์แข่งกับสู้เพื่อแม่ห้าด่านห้าเกม ในห้าด่านห้าเกมนั้นนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้หนึ่งข้อถ้ามันยากไปนะครับน้องสตังค์เปลี่ยนได้หนึ่งข้อ อัศวินสู้เพื่อแม่รออยู่แล้วมาเลยครับหนึ่งถึงสิบสองเลือกหมายเลขอะไรครับ
เบอร์อะไรดีครับเบอร์อะไรดี
เลือกหมายเลข
หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะครับอ่ะไปดูครับหมายเลขหนึ่งครับ แยกแยะสิ่งของโอ้โห ลุงธงจะพูดสิ่งต่อไปนี้นะครับว่าสิ่งไหนมีชีวิตสิ่งไหนไม่มีชีวิตนะครับอย่างเช่น home theater <laughs> home theater มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ
ไม่มี
ไม่มีชีวิตนะครับผมอานะครับเราทดสอบไปเรียบร้อยนะครับให้น้องสตังค์นะครับแยกสิ่งต่อไปนี้นะครับว่าอันไหนมีชีวิตอันไหนไม่มีชีวิตนะครับห้ามผิดแม้แต่น้อยนะครับนี่คือเกมแรกนะครับเพื่อ home theater ของคุณแม่ราคา ห้าหมื่น บาทนะครับสิ่งของที่ลุงธงจะบอกต่อไปนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดห้าอย่างนะครับอย่างแรกครับ เสือครับ
มีชีวิต
เสือมีชีวิตผ่านครับอ่า อย่างที่สองครับ ต้นไม้ครับ
มีชีวิต
ผ่านครับ มีชีวิตมาสองแล้วนะครับอย่าเพลินนะลูกนะพระอาทิตย์ โอ้ยลุงธงเวียนหัวไงก็ไม่รู้
มีชีวิต
ลุงธงเวียนหัวไม่ได้ยินอะไรนะ no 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 พระอาทิตย์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ
มีชีวิต
ลุงธงขอเข้าน้ำแป๊บนึงนะลูกนะ
เอ้ย แม่บอกว่าไม่ ไม่มี
เสียงเอดังแววนะแผ่วมาแต่ไกลๆ <laughs> เอาใหม่นะครับพระอาทิตย์มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ
ไม่มี
ไม่มีชีวิต ผ่านครับ เอาละครับมาถึงอีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่สี่นะครับ คอมพิวเตอร์มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ไม่มี
ดังๆครับ
ไม่มี
ผ่านครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วครับในเกมแรกนะครับ หุ่นยนต์ มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
ไม่มี
ไม่มีชีวิตผ่านครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งหนึ่งเกมนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งเกมนะครับเราจะเข้าสู่เกมที่สองครับเรื่องอะไรครับ อ้าวโอ้โหหมายเลขสามอ่านดังๆเลยดีครับให้ทำอะไรครับ
กินผัก
คุณแม่ครับเรื่องอาหารเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องสตังค์ ชอบทานข้าวหรือทานผักครับ
ไม่ทานผักเลยค่ะ
ไม่ทานผักเลย สู้เพื่อแม่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเอาใจช่วยต่ออีกหนึ่งวันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่จะคอย